'Cause everybody's so scared, we don't wanna go there. We don't wanna make a move, we got our lives to lose. Living in the dark where we just play our part. I play right along like I don't know what's going on. Somebody make a move. Somebody make a move. Please somebody make a move. We all know what's going on.
I believe I can fly. I believe
สวัสดีทุกคนนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับรายการ Zero TV นะครับผมวันนี้นะฮะอยู่กับเกม Left 4 Dead กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับใครครับ
เนี่ยข้าวอยู่พูดให้หน่อย
<laughs> อยู่กับ RC ครับผม วันนี้ฮะอยู่กับเกม Dead Toy นะครับผม
เกมเดททอยแต่เกมแล้วก็เดท
ไม่ใช่อยู่ในแมป Dead Toy แหม
ที่บอกเกม
Left 4 Dead
อืม
กดเริ่มเลยนะ
อืม
เริ่มเลยนะ
อืม
พร้อมยัง
พร้อม
อ่ะ กดไม่ติดอีกแล้วอะไรวะ ทุกคลิปเลย มาพร้อมยังเนี่ยถามจริง
ลอยโว้ย
ถามจริงพร้อมยัง
ฮะ
ถามจริงพร้อมยัง
จริงว่า
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
เสียงช็อตมาใช่ไหม
ไม่อะ
จริงเหรอ จริง
บอกไปกี่รอบแล้วเนี่ย
จริงเลย
จริง
ผมเล่นเป็นแฟนซิสเหมือนเดิมครับผม แล้วก็ซีเล่นเป็นอะไร
โอ้ย
โซอี้คนเดิม
อืม ลอยโว้ย
อือฮึ โอเคเนี่ยเราจะมาทำลายสถิติ
ตอนนี้รออะไรอ่ะ
มาวางแผนก่อน ว่าจะเล่นยังไง
ว่าทางไฟแม่งไม่รอบบ้านเลยจบ
อ้าว วางแผนก่อน
วางสิแต่เตรียมของ
วางก่อน เตรียมของอยู่เนี่ย เนี่ยเจอแท้งแล้วเนี่ย
แทงข้างในตัวหนึ่งอ่ะ
เห็นแล้ว
ถุย
เตรียมของให้เสร็จเดี๋ยวคัดกันเลยแล้วกันนะว่าเตรียมของเสร็จเมื่อไหร่
อ่า
ตัดภาพแล้วตัดภาพแล้ว
ไปคอนโดดาเจดา
กดแล้ว
ไหน
กดแล้ว มันต้องกดสองรอบกดเผื่อไว้รอบนึง เนี่ยต้องกดอีกรอบนึง มาพร้อมยัง หนึ่งสองสาม
เวลาไม่ขึ้น
ทำไมสองบอทมันไม่ขึ้นมา เดี๋ยวใส่แว่นก่อน มา
ใช้ดอกสั้นเหรอ
อือฮึ ยิงมั่วแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
แสดงว่าเป็นเด็กโอใช่ไหม
ไม่ใช่โว้ย
เห็นมีแบบว่า คนที่สายตาสั้นเป็นเด็กเออ
ใช่ที่ไหน โหดเหี้ยมเลี่ยมทองอย่างงี้
ไป ไป ไป
เฮ้ยมันเอ้ย Boomer โหเกือบ
บูม โอ้โหระเบิดเต็มหน้าเลยแทงเต็มหน้าเลย
ไหนแทง
พอดูแทงที่เป็นถัง
โอ้ อยากปา Molotov ใส่จริงเลย อ่า ซีสถิติเก่าเราเท่าไหร่นะ
4 408
408เหรอแทงมา
ถังมาแล้วชิบหายเฮ้ย
นี่ไงมาแล้ว
ตกใจหมด
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวมันก็ตาย แต่พี่จะตายก่อน
ช่วยด้วยโดนตบโดนตบตบต้นพังเลยโว้ย
<laughs> บินตายแน่นอน ไปตายยังเอ้ยยังหุยอึดมาใส่สร้อยรุ่นอะไรเนี่ย
ไม่แบบนี้ตกน้ำไม่ตาย
ไม่ใช่ จริงๆพี่เคยโดนปัดแล้วกระเด็นตกน้ำเลยอะแบบ ทะลุแมป
ไปหา
Boomer ไม่ได้กินหรอก ยิก
เกมนี้มันขี้โกงอย่างนึงอะเวลาคนตายมันเสือกจบเกมอะจริงปะ
อ่าฮะอ้าวก็บอทมันเล่นด้วยกันไม่ได้เพราะบอทมันไม่เดินไปไหน อยู่ไปไหนเล่าออกบ้านไปไหน
ออกบ้านมันขึ้นอยู่นะโถ นี่ก็บ่นจังเลย
ขึ้นมา
รอแป๊บ
สถิติเก่าเขาเท่าไหร่นะเดี๋ยว
นี่ไง 4 นาทีไง นะสองตัวมันโดนแล้วเนี่ย
4 นาที 8ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
นก
เออ ดาว
ปุ๊บล่วงเลยอะ งงตกปุ๊บล่วงเลยอะ
เฮ้ยบิวเป็นไร บิวโดน hunter
ชิบ หายหาแป๊บ ชิบหาย
ไม่ทันแล้วแหละ
โดน hunter นี่หว่าแล้วแทงมันมาจากไหน ชิบหายแทงมาจริงๆแล้ว hunter ไปไกลๆไปจากหลุยเลยอย่ามาเจออีกผมว่าเป็นแบบหะเจ็บที่ตองงู
เอา
หาแล้วกู
เอาเต็มที่เอาเต็ม
ขอหนึ่งคำดิเจ็บที่ตองงู
มันมาแล้ ว
งูปุ๊บด้วยท้าทาย
ซีอยู่ไหนซี
ถ้าเป็นแบบนี้เล่นของหน้าบ้านก็ได้
ลุกขึ้นมา ไม่ทันแล้ว เอ้ย
เจ็บที่บ้องหู แม่ตบด้วยท้าไทย
ซีช่วยพี่ได้เปล่า
ถ้าเป็นแบบนี้เล่นคู่หน้ บ้านก็ได้ โดน hunter ประกบตายหาลาก่อยเดี๋ยวชาติหน้าตอนบ่ายๆเนาะ
ทำลายสถิติก็ไม่ได้โอ้ย
ปิวเข้าไปปิวเข้าไปไปนอนตายรับในดงหญ้า
เอาใหม่โหแค่3 นาทีเอง
เออ
ไม่ได้มันไม่ได้อ่ะ คือเข้าใจมันไม่ได้อ่ะ เอาใหม่เลยเอาตกน้ำโดนใครเตะ มันไม่ได้อ่ะ ซีโร่ต้องทำได้มากกว่า10 นาที
อืม
ถ้าครั้งนี้ไม่ถึง10 นาทีมาเดี๋ยวซื้อ GTA ให้เลยมา
ว้า
มา เดี๋ยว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 
ไม่เอา GTA ขอ Counter Strike อย่างเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอิฟมือแป๊บ นั่นแหละ
เอางี้ไม่เอา GTA เอา Grand Theft Auto เอ้ยไม่เอา GTA เอา Counter Strike
เราเล่นเราเล่นไม่ซื้อให้หรอกไม่ซื้อให้หรอก
เดี๋ยวรอตกลงเดี๋ยวซื้อ
เพิ่งซื้อของใน Team Fortress ไปเนี่ยจนแล้วเนี่ย
อ๋อเป็นคนจีนใช่ปะลกสันเลียวแล้วถึงจน
สตันไป10 วิ
ขนาดยังมีมุกนึงอะทำพี่เป็นพี่ผู้หญิงอยู่ม.6 สตาร์ทไปประมาณ5 วิ
มาพร้อมยัง
อืม เออไม่แดกข้าวเลยนะ
กดไปแล้วเออ ยิงแท้งของจริง
อือหือ
คือเราจะเล่นกันทั้งหมด3 รอบนะ
เอารอบนี้
รอบนี้รอบที่2เฟซบุ๊กมาแล้ว1เสียงเฟซบุ๊กเสียงเฟซบุ๊กพี่
ใครอ่ะ
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย hunter
ฮันเตอร์
เสียง hunter
เจ็บที่ต้องรู้แม่ตบด้วยชาติ
ใคร
ถ้าเป็น
เป็นแบบนี้เล่นของนางหน้าบานก็ได้
คุณหา โอ้โหอะไรตุ้มๆตรงหน้า
ใครโดนสโมก เสียง Facebook มาแล้วครั้งที่2ไม่กดไปดูเว้ย จะปล่อยมันอยู่อย่างนั้น
เราตายหาก่อนถึงจะกดใช่ปะ
ไม่ใช่รอถ่ายคลิปจบแทงมาแทงมาแทงมา
แล้ว
อยู่นี่อยู่ข้างล่าง
โอ้โหทางนี้โอ้โหโดนตบขอบคุณไอ้เหี้ยแท้
เอ้ยสโมก
แล้ว
บินไปดาวอังคารแล้วตอนเนี้ย
แทงตบ hunter ให้หน่อยดิไอ้แทงตบ hunter ให้หน่อยโอ้ยแทงตบ hunter ให้หน่อยโอ้ไม่ฮะลาก่อยเจอแค่ลาตอนบ่ายๆโอเค โอ้โหเลือดเต็มตัวเลยอ่ะไปลดไปถึงกางเกงเลยอ่ะทั้งตัวเลยอ่ะโอ้โห เลือดหาย รอด
มันอะไรกันนักหนาวันนี้
รอดจงรอดให้ได้ตบที่
เอ อ
โอ้ตายห่า
หลุยหลุย
ก่อนแล้วโถ
ก็คลิกขวาอยู่แล้วมันดีเลย เอาใหม่ รอบสุดท้ายแล้ว รอบสุดท้ายแล้ว รอบสุดท้าย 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 รอบสุดท้าย
เออ
เปลี่ยนปืนเล่นดีกว่า ไหนลองเล่น
โอ้
ไหนลองเล่นปืนกลดิ
ไม่เคยใช่ไม่เคยเล่นเลยใช่ไหม
ทุกคลิปเลยไม่เคยเล่นปืนกล
โอ้ย
เคยเล่นแต่ลูกซองเพราะว่าเล่นเป็นแฟนซิส กดรอรอบนึงแล้วกัน มา เอาอีกหรือไม่เอา <laughs>
ชุบเลย
มา กดเลยนะ
เออ
แม่เด็ก กด E แล้วกด E แล้วแม่เด็กหายไปไหน
ตัวอีมันมีกระเป๋าเก็บปืนอยู่ข้างๆด้วยนะเนี่ยดูดิ
เนี่ยนะ ไหนไหนไหนลองเปลี่ยนปืนดิ เออเนี่ยมันเก็บ
ลองเปลี่ยนปืนดิ อยู่ตรงไหนเปลี่ยนปืนไปปืนพกอ่ะ อยู่ข้างหลังอ่ะ
เฮียอยู่ข้างหลัง
แล้วปืนพกมันก็อยู่ข้างๆหรือเปล่า โอ้โหพูดถึงแท้งมาหรือยังหรือว่าตุ้มๆอย่างเดียว
ยังแทงยังไม่มาแทงจะมา1 นาที
แทง
ทำแทง เอ้ย hunter smoke แล้วกูจะยิงบิวทำไมว่าต้องยิงลิ้นดิเออ
เออไอ้เบอร์ นี่ลงมาช่วยแล้วโอ้โหตบปุ๊บตายเลย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะตบ กดตบตายด้วยเหรอตบทีตายอะเมื่อกี้
ได้ 5 ที5 ทีถึงจะตายมั้งแทงมา smoke ช่วยด้วย ไม่ไม่ โอเค เออ
ลาก่อย
บินบินบินลาบินบินระเบิดมาแล้ว
ขอพูดหนึ่งคำลาก่อย
เออชุลมุนกันอยู่ในห้อง
เอาเพื่อนแกไป
เออลอยลอยละลิ้ว
มันไม่มีเพื่อน มันจะได้ตูมตามตูมตูมตามเออ ไปไป จะเปิดประตูไว้ทำไมเนี่ย เอาลุยตายหาตายหาตาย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 
หลุยมันไม่กินพิวอะ
แต่ให้มันกินทีแล้วกินแล้วใช้แบนเดดต่อโคตรโง่
นั่นน่ะกินละ ไม่ใช่ต้องกินพิวไปก่อนยื้อชีวิตไปก่อน
ไปเอาแบนเดดดิ แบนเตอร์ไป
มันอยู่ข้างล่างอ่ะเดี๋ยวเราเพ่นกันลงข้างล่างนะ ถ้าแทงมาอีกตัวหนึ่งเพ่นข้างล่างเลยนะเดี๋ยวหา Molotov ก่อน มีแต่ pipe bomb แฮะ
เออโดนบูไอชิป
โอเคลงล่าง ลงล่าง
มาแล้วเหรอ
หนีเลยหนีก่อน Boomer เข้าไปในบ้านโอเค
เออเกือบล่วง
ลงน้ำลงน้ำ
เมื่อกี้แบบวิ่งหลอกซอมบี้อะ
ลงน้ำลงน้ำ
รอแป๊บดิก็ลงแล้วเนี่ยโอ้ ลงไปหาเนี่ย
หลุย หลุยหลุยหลุยโดนแทง
ลุยโดนถังลุยโดนแทงตีเดี๋ยวก่อนมันมีแขนด้วยเหรอ
ใคร แทงอะนะ
เออมีมือไปตบคนด้วยเหรอ
คนละแทง
อ๋อ
ซีขึ้นมาซี
ช่วยด้วยแล้วซอมบี้ตบ
ซีขึ้นมา
ตัวซอมบี้ตบอยู่เนี่ย
เร็วดิ
ตัวซอมบี้ตบเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ช่วยเร็วเร็วช่วยยิงอยู่
ตบจนเลือดเหลืองแล้วเนี่ย
กินพิวกินพิว
แล้วกูจะฆ่ามันได้ไงวะเนี่ย
กินพิว
เออกินกินกิน
หินลอยมา
เขาคือเกม
หินลอยมาแต่ไกล
ไฟเตอร์
หินลอยมาแต่ไกล
ลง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 
ตีดิ่งมาอีกแล้ว Facebook
I hope you die
อย่าเพิ่งทักมา <laughs> อย่าเพิ่งทักมาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์
เจ็บ ที่ต้องคน้
รู
โคตรเจ็บชิบหาย
เลย
อยากตีทำไมอีดอกทางลูกกะลี
เป็น เออ ตายเรียบร้อย
โอ้โห ไปแทงลูกกะลีไอ้สาก
โดน โดน
ตายห่าเลย
โดนลาบกินในน้ำ
ลากไปรับประแดกน้ำเลยลอยน้ำจมกบมือซอมบี้
เออ สบายเออแล้วเราเล่นยังไงได้4 นาทีวะเนี่ย งงครับผมก็คลิปนี้นะขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
โอ้โห สวัสดียัง
เร็วๆสวัสดียังสวัสดียังเร็ว เจอกัน
สวัสดีอย่าลืม
บ๊ายบาย
subscribe ด้วยล่ะ
เพื่อรับชมคลิปใหม่
เนาะ อย่า subscribe ไลค์แล้วก็แชร์
ๆใช่
ให้เพื่อนๆดูด้วย
สับตะไคร้ไลค์แชร์ครับผม
ถ้าไม่ดูตามหาไปหาแม่งตบหัวเกมแม่งเลย
<laughs> ครับบ๊ายบาย